ไม่มีใครอิ่มตัวในความรู้ มีแต่คนหยุดโตเพราะหยุดเรียน คนส่วนใหญ่ที่ล้มลุกคลุกคลานในอาชีพของตัวเอง ไม่ใช่เพราะเขาไม่มีความสามารถ แต่เพราะเขาไม่ยอมให้ตัวเองเติบโต เขาใช้ชีวิตแต่ละวันด้วยการประคองตัวเองให้อยู่รอด ทำงานแบบจำเจ ซ้ำซาก ไม่มีเป้าหมาย ไม่มีระบบ ไม่มีวินัย และที่สำคัญคือ ไม่มีความกระหายในการเรียนรู้อะไรใหม่เลย บางคนทำงานมา 10 ปี แต่เป็นการทำปีเดียว แล้วก็ก๊อปปี้วนไปอีก 9 ปี ไม่ได้เก่งขึ้น แค่คุ้นเคย กับความซ้ำซาก พอถึงจุดที่ต้องเปลี่ยนแปลง เขาทำไม่ได้ เพราะเขาไม่มีทักษะใหม่ในกระเป๋าเลย ในชีวิตของผม ผมเข้าใจว่าถ้าอยากเปลี่ยนแปลงชีวิตให้ดีขึ้น ผมต้องกล้าเรียนรู้ และต้องเรียนรู้ในทางสร้างสรรค์ ไม่ใช่แค่เรียนรู้เพื่อตามคนอื่นให้ทัน แต่ต้องเรียนรู้เพื่อล้ำหน้า ต้องกล้าคิด กล้าปรับ และกล้าพัฒนา แม้ในวันที่ไม่แน่ใจในเส้นทาง ไม่มีใครในโลกรู้เรื่องได้ทุกเรื่อง ไม่มีใครแก่เกินเรียน และไม่มีใครอิ่มตัวในความรู้ จนเรียนรู้เพิ่มอีกไม่ได้ ใครที่เชื่อว่ารู้อยู่แล้ว คือคนที่หยุดโตตั้งแต่ยังไม่เริ่ม ชีวิตคือการเติบโต และการเติบโตต้องมีพื้นที่ว่าง คนที่ไม่ยอมล้างความคิดเก่า ไม่ยอมทิ้งความเชื่อผิดๆ จะไม่มีที่ให้ความรู้ใหม่ๆไหลเข้ามา คุณต้องกล้าทิ้งบางอย่าง กล้าลืมบางสิ่ง เพื่อให้ความคิดใหม่ๆ ได้มีที่อยู่ เราอาจเคยผ่านประสบการณ์มาเยอะ แต่ประสบการณ์ไม่ได้แปลว่าเราเข้าใจบางเรื่อง เราจำได้บางเรื่องเราลืม แต่สิ่งสำคัญไม่ใช่แค่ว่าผ่านมาแล้ว แต่คือเราเรียนรู้อะไรจากมันบ้าง อย่ามัวแต่ยึดติดกับความสำเร็จในอดีต เพราะความสำเร็จที่เคยมีไม่อัปเดตให้เราเก่งขึ้นในอนาคต ความสำเร็จเก่าไม่ได้รับประกันความอยู่รอดในโลกใหม่ โลกทุกวันนี้เปลี่ยนเร็วมาก สิ่งที่คุณรู้เมื่อวานอาจใช้ไม่ได้แล้วในพรุ่งนี้ ดังนั้นถ้าคุณไม่เรียนรู้ใหม่ เท่ากับคุณกำลังถอยหลังทุกวัน แม้คุณจะยืนอยู่เฉยๆก็ตาม การเรียนรู้ไม่ใช่หน้าที่ของนักเรียน แต่มันคือหน้าที่ของคนที่อยากอยู่รอดในโลกที่โหดร้ายขึ้นทุกวัน ไม่มีใครจะช่วยคุณได้มากกว่าสมองและใจของคุณเอง อย่าปล่อยให้ชีวิตอยู่กับคำว่า ก็ทำแบบนี้มาตลอด นั่นคือประโยคที่ฆ่าความสามารถของคนทั้งชีวิต คุณเก่งแค่ไหนไม่สำคัญ แต่ถ้าคุณหยุดเรียนรู้ คุณกำลังทำลายตัวเองอย่างช้าๆ สำหรับผม ทุกเช้าที่ตื่นขึ้นมา คือโอกาสใหม่ในการพัฒนาตัวเอง ผมไม่เคยคิดว่าตัวเองเก่งพอแล้ว ผมแค่คิดว่ายังมีอะไรอีกมากที่ผมยังไม่รู้ และถ้าวันนี้ผมเปิดใจรับสิ่งใหม่ วันพรุ่งนี้ผมจะมีพลังใหม่ในตัวเพิ่มขึ้นอีกนิด นั่นแหละคือการเติบโตอย่างแท้จริง ไม่ใช่โตเพราะอายุ แต่โตเพราะใจ ใจที่ไม่หยุดเรียน ใจที่ยอมรับว่าตัวเองยังพัฒนาได้ ใจที่ยอมเหนื่อยเพื่อให้ตัวเองเก่งขึ้นในวันข้างหน้า จำไว้นะ ไม่มีใครอิ่มตัวในความรู้ มีแต่คนที่หยุดเรียนแล้วคิดว่าตัวเองรู้พอ แต่สุดท้ายก็ถูกโลกใบนี้เขี่ยทิ้งอย่างเงียบๆ เพราะไม่มีอะไรใหม่อยู่ในตัวเลย อย่ารอให้ชีวิตเตือน อย่ารอให้ปัญหาบังคับให้คุณเรียนรู้ แต่จงเป็นคนที่เลือกจะเรียนรู้ก่อนที่จะจำเป็นต้องรู้ และเมื่อคุณทำแบบนี้ได้ทุกวัน คุณจะเติบโตเร็วกว่าคนทั้งโลก